นี่ ทำไมแกถึงปล่อยให้อิมรอนเนี่ย มันชิงตัดหน้าเช่าแผงตรงนั้นไปได้วะ รู้ก็ทั้งรู้ว่าตรงนั้นเนี่ยมันคือทำเลที่ดีที่สุดในตลาดนี้เลยนะ ดูอย่างไอเฮียคนก่อนที่เช่าไปดิป่านเนี่ยรวยเละไปแล้ว
ผมขี้เกียจไปต่อล้อต่อเถียงด้วยแล้วล่ะ เขาอยากได้ก็ให้เขาไปเถอะ
โอ้ย แกเนี่ยก็เป็นพระเอกละครหลังข่าวไม่ได้ ใจดีเกิน
บังก็พูดเกินไป นี่บัง ผมจะบอกอะไรบังให้นะ ริสกีของแต่ละคนน่ะ อัลลอฮ์ทรงกำหนดไว้แล้ว อันไหนที่ถูกกำหนดว่าเป็นของร้านโน้นน่ะ ผมจะไปแย่งมาเป็นของผมได้ไหมล่ะ แต่ถ้าอันไหนที่เป็นของผมเนี่ยนะ มันก็จะเป็นของผมไม่เปลี่ยนแปลง ขอแค่เราอะพยายามอย่างเต็มที่ก็พอ
อืม ที่แกพูดก็น่าคิด ก็ดูอย่างแถวสุราษฎร์ใช่ปะ ที่มันมีร้านขายไข่เค็มเนี่ยเรียงกันเป็นตับเลยแต่เอาเข้าจริงเนี่ย ลูกค้าก็ไม่ได้จอดซื้อแค่เฉพาะที่ร้านแรกเท่านั้น บางทีก็จอดร้านสองร้านสาม หรือร้านสุดท้ายไปเลย ริสกีคนเราเนี่ย มันถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆด้วย
ใช่แล้วบัง อ๋อ แต่ถ้าบังอยากเพิ่มพูนริสกีของบังอะนะ ผมมีวิธี
ฝรั่งสวยๆครับผมครับมาเลือกมาซื้อมาหากันได้เลยครับผมเร็วๆชมพู่ผมสวยที่สุดในประเทศไทยแล้วจริงๆครับผมฝรั่งก็สวยสวยครับผมโอ้โหย มาเลือกซื้อหาได้เลยครับผมเอาไอ้หนุ่มสนใจชมพู่ของเฮียไหมเล่า
อ๋อเฮียครับชมพู่สวยมากเลยครับเฮีย
ใช่แล้วของเฮียที่สวยที่สุดในประเทศไทยบอกแล้วไงว่าสวยที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้วนี่
งั้นผมขอซื้อแค่สามลูกแล้วกันครับเฮีย
อะไรนี้ของเฮียขายเป็นโลไม่ได้ขายแค่สามลูกนี่ เอางี้ดีกว่าหรือมีเงินเท่าไหร่
เงินเหรอครับเฮีย ผมผมมีแค่เนี่ยครับ
ยี่สิบบาทเอาไปเลยยี่สิบบาทนี่
โหเฮียมันเน่าแล้วมันกินไม่ได้ครับเฮีย
ก็ใช่ดิยี่สิบบาทใครจะไปขายได้วะ โอ้แค่ยี่สิบบาทคนทำมาหากินทุกวันเขาก็ต้องขายของที่มีราคาหน่อย นี่ไม่ใช่มูลนิธินะเว้ยเฮ้ย ไปไกลๆแล้วไปกวนประสาทแต่เช้าเลยหรือนี่โอ้โหย
ผม
ไป
ผมขอซื้อแค่
ไม่ได้หรือไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยอย่ามากวนประสาทไป
สามลูก
ไอ้นี่คนทำมาหากิน
นี่ ชมพู่สำหรับราคายี่สิบบาทครับ
จริงเหรอครับบัง
รับไปสิ